คือ แมปสัตว์ แต่ว่าเขาใส่โอสามตัว ความจริงมันต้องมีสองตัว ครบสาม เอ๊ะ ต้องมีเป็นตัว ZOO
ป้ามาแล้วเล้งมา
ครับ แป๊บนึง มาแล้วนะครับ ขออภัยที่มานานไปหน่อยนะครับ โอ้โห เพื่อนได้สี่อันแล้ว เรายังไม่ได้สักอันเลย โอ้ย ตรงนี้เขาเพื่อนเข้าแล้ว โอ้ย อันนี้เพื่อนก็เข้าแล้ว เพื่อนเก่งเกิน เออ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม เอ้ย เกือบไป เฮ้ย ถูกต้อง เฮ้ย ถูก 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 เฮ้ย ถูก ถูกไหม ตรงนี้ไหม อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม ถูกต้องด้วย อุ้ย ถูกแล้ว ทุกคนมา คือแบบ โอ้ my god มาก ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยเพื่อน ช่วยเราก่อน เออ ตรง เออ ไปก่อน ก่อนเพื่อน เออ ช่วยเราเร็ว ช่วยเรา โอ้ ไม่นะ คนนี้ เรารักษาไม่ทัน <laughs> สองอันเลย เออ ฉลาดแกมโกง มันไปสิ อุ้ย หนาว ไปไกลเลย ไปเลย เร็ว เร็ว ไปเร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว เฮ้ย แล้วมันสุดท้ายแล้วนะ Oh my god Oh my god โอ้ ฉลาดแกมโกง อุ้ย หนาว โอ้ อีหมา อีหมาหน้าปากซอยกับแมวมา แมวข้างบ้าน โอ้ย กดมุมกล้องเฉยเลย เอาส้นตีนไปถีบหนึ่งที ส้นตีนถีบหนึ่งที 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 ส้นตีน โอ้ย ส้นตีน โอ้ย โอ้ย อย่าไป เอ้ย เอ้ย ตีน เอาส้นตีน ตีนไป ถีบ ถีบไปเรื่อยเลย อุ้ย หนาว เฮ้ยไปเลย เฮ้ยไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว เออ อาร์คโดนกับดักอี <laughs> โดนลงไปเลย ต่อไปก็ ตัว เราชอบร้องอย่างเงี้ยเวลามันมีเพลง เวลาเราเล่นอ่ะมันจะเราชอบร้องอย่างเงี้ย ตัวตักตักตัว เนี่ย อ่ะมาแล้ว หนาว เราไม่ต้องหาอีโมจิ voice มันจะเป็นอีโมจิยิ้มกับอีโมจิ เพื่อนหยิบไปแล้ว วางไปเลย อุ้ย ตรงไหนวะ ตรงนี้แน่เลย อุ้ย โอ้ my god แล้วกัน อุ้ยนู่นเพื่อนเราอยู่นู่นเลย เร็ว เพื่อนมาเลย
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ทำไมไม่เจอวะ
ก้อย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  ก้อยไปเลยก้อยเลยก้อยเลย โอ้ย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 ก้อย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 
จะพูดว่าอะไร ทำไมไม่เจอไง
เอาเลย
หมาไปยัง
จะรู้ไหมนะ
เฮ้ยใกล้จะถึงแล้วโอ๊ย อุ้ย เมื่อกี้ตกใจ ว่าแมว แมวข้างบ้าน โอ้ยอุ้ย11อัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบไปเลย ทุกคนเกือบไปเลย อุ้ย <laughs> ดมเลยขนาดนั้นโอ้ดิ แน่ แน่ เอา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 ทำไมบักวะ บักกระดูกคน ใส่ท่า ทุกคนเราใส่ท่าแป๊บ ท่า ใส่ท่าไม่ดู ตักตักหัวตักตัก โอ้ยลมแล้วไม่ช่วยอีกอุ้ยแต่ว่า มันหายไปหน้ากระโหลกแล้ว หน้ากระโหลกใช่ไหม ไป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 อุ้ย ถ้าเดินแล้ว อุ้ย อีหมา อีแมวมันอะ ข้างบ้าน อีหมา น่ะอีหมาหน้าปากซอยมันไปแล้ว เตะหนึ่งที เอาตีนเตะหนึ่งที แอนนาเตะเรื่อยๆเลยอะโอ๊ย ไปเลย เอาตีนเตะเลย เอาตีนเตะไปเลย โอ้สบู่ไม่สิ อ๋อเอ้ยตัวอะไรวะ แมวน้ำมีหางหรือตัวอะไร หวานหรือเปล่า อุ้ย ก็มีด่านอีก อันนี้เราจำได้เลย อ่ะมันจะมีหลบได้ อุ้ยทางนี้เหรอรีบ มาทางนี้เนาะ ห้ามโดนไฟกับนายน่าเศร้า แรด บัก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 อีก ก็บักอีก บักเข้าไป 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 เอาบักเข้าไป เอาบักไป เอาบักไป เอาบัก โอ้ย โอ้ยโอ้ย ช่วย ช่วยด้วย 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 อุ้ย โอ้ย คืออยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ยเจอเหรียญด้วย ไปทำอะไรวะ หัวตักตักหัวตักตักหัว ไม่ทันมอง เออ ขอดูกัน มาแล้ว เอ้ยนี่10 เหรียญแต่เราไม่ซื้อ Elephant อุ้ยกอริลลา อีมาได้ อุ้ย แล้วก็ สบู่ใช่สบู่ไหมหรือตัวอะไร เราคิดว่าน่าจะเป็น แมวน้ำ ใช่ด้วย โอ้ โอ้ยหลบสิอีฉัน โอ้ยเราจะตายอยู่แล้ว เพื่อนมาช่วยเร็ว เพื่อนมาช่วยเราเร็ว ช่วยเราหน่อย ช่วยเราก่อน เกือบไปอุ้ยศูนย์เลยอะ ช่วยตอนศูนย์เลยอะทุกคนอ้าว my god โอ้ยโอ้ยเกือบตาย เกือบตายไง อุ้ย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 เกือบไปเกือบไป อุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปรอมันมารอมันมาเอาเข้าไปแล้ว อันนี้แล้ว อุ้ย เหลือน้อยเกิน แบบ โอ้ my god เหลือน้อยเกินแล้วนะ เหมือนเราเป็นคนอู้อะ เฮ้ยแต่เราก็ไม่ได้อู้นะใครตายเราก็มาชุบไง เราหาเพราะว่าเราก็หาอยู่แต่ว่ามันหาไม่เจอ เฮ้ย
โอ้ยอะไรนักหนาวะพ่อมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกอันนึงไปเร็วไปเร็วไปเร็วเออได้แล้ว yes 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 yes
คอยดูนะพรุ่งนี้กูไม่มาจริงเบื่อชิบหาย
ครับ พี่คุยกับแม่อยู่แม่ <gasps> มาอีกแล้วมึงจะมา ต่อไปเป็นด่านบอสว่ะต่อไปเป็นด่านบอสทุกคน ใช่ไหม ด่านบอส ด่านอีหมากับอีเมล นี่เพื่อน อุ้ย
มาแล้วครับ
ทำอะไร
โอ้ยไปเร็วเพื่อน โอ้ย เหมือนใช้หางฟาดเลย
สวัสดีครับ
โอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยด่านบอส
เมื่อกี้นั่งนั่งอยู่
อันนี้คือด่านบอสทุกคน
ตำรวจวิ่งผ่านไปปะ
มันคือด่านบอสจริงๆทุกคน เราบอกเลย มันคือด่านบอสจริงเรากลัวมาก ถึงด่านบอสแล้ว แต่ว่ามันคือ โอ้โห10 นาที โอ้ยหลบหลบหลบ นี่คือตายแล้วตายเลย
กินข้าวเลย
โอ้ ยมีคนชุบมันชุบไม่ได้เลย
กิน
ใช่ไหม
นี่
อุ้ย โอ้ ทำไมต้องมาเราคนเดียวอ่ะโอ้ยงงเลย
ใช่เข้าร้านสั่งมาหมดเลยแต่ไม่มา
เตะเลยเตะมันไปเลย โอ้ยเกือบไป
เอามีอะไรเล่าให้ฟังเล่ามาสิ
ฮะ เมื่อกี้เหรอ
เตะเลย โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ย
กูขอตาย
ฮะ
อ๋อมัน
เพราะอะไร
ได้
ตายไหม
ตาย
อุ้ยเกือบไป
ไอ้ตรงไอ้ เนี่ย
เกือบตาย
วันหลังมึงจะเข้าไอ้กูไหม โอ้ย
อุ้ยอีกอันนึงอีกอันนึง
ขวามือที่ไปคนตัดไม้ตัดอะไรมัน
อันเดียวแล้ว มีห้ามโดนเลย
คนมา
ลูกใครยังไม่รู้แต่รู้แต่ว่าตำรวจมาเอาไปแล้ว
เกือบ เคยเล่นนานแล้วไง
อ๋อรู้ว่าลูกเขาตาย ก็เลยมียายรัฐเป็นคนพูด
แต่ลืมไปหมดแล้ว
เออ พยายามเราพูดเลยก็นั่งกันอยู่ เรื่องของอาตมา
มันเล็งไปเลย
ว่าจริงตำรวจไม่ได้ด่าต้องเป็นตำรวจ ก็รู้ว่าใครเป็นคนแล้วก็เลยเหมือนว่าทีเนี้ย
อันสุดท้าย yes yes
การที่ผมบอกว่า
ผ่านแล้ว
ตกที่วัดอ่ะ
13อุ้ยกว่าจะเสร็จ13 นาทีกว่าๆแล้วทุกคน
เฮ้ยทำไมน้ำ
ก็คือ เขาไปยังไง Let's go at ได้ ใช่ปะ อะไรวะลืม เฮ้ยนี่ไม่คนที่เราช่วยไว้นี่ ด่านแรกอะ นี่ อันนี้คือล็อบบี้ นี่คือล็อบบี้อันนี้ เข้าแล้วจะเป็นล็อบบี้
เลยไปดูไอ้ออฟกลาง
อันนี้จะเป็นหัว มีหัววิ่งส่วนอันนี้จะเป็น
นั่นแหละจะสด
อีหมา
ช้าหน่อยเออ
ช่วยลูกแมว แล้วก็ช่วยลูกแมวใช่ไหม อันเนี้ย มันมาจากหลบ หมีหัวขี้ วิ่งเองนั้นอะ ถ้าเป็นแบบแมวอ่ะมันจะเป็นแมวตรงนี้เลยแล้วก็จะมีแมวตรงนี้7 ตัวเลยแล้วนี่มันครบ7 ตัวไหม เฮ้ยมัน9 ตัว เอ้ย8 ตัว 1 2
ไอ้ตามไปส่งไอ้นั่นมาให้ยัง
เออเป็น เลย งั้นก็แค่นี้แล้วกันนะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ